ข้อสิบเจ็ด และดังนี้พระเจ้าพระผู้ไถ่ของเจ้า พระผู้บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัส เราส่งเขาไป พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าผู้สอนเจ้าให้ได้ ผลประโยชน์ ผู้ นำเจ้าไปตามทางที่เจ้าควรไป ได้ กระทำสิ่งนั้น โอ้ โอ้ หากเจ้า สดับฟังบัญญัติของเรา สันติของเจ้า คงเป็นดังแม่น้ำ และความชอบธรรมของเจ้า ดัง คลื่น ในทะเล คลื่น ใช่ไหมเป็นอย่างนั้น พงพันธุ์ของเจ้าด้วยคงเป็นดังทราย ลูกแห่ง อวดของเจ้าเหมือนดังเม็ดทรายในนั้น ชื่อของเขาคงจะไม่ถูกตัดขาด หรือถูก ทำลาย ไปต่อหน้าเรา จงออกไปจากบาบิโลน ถ้าเราจะออกจากไปบาบิโลนเราต้องกลับใจเราต้อง ไม่ ไม่ ให้ เราโอกาส ทำบาป เราต้องกลับใจ จง หลบหนีไปจากชาว แคลเดีย เจ้าจงประกาศด้วย เสียงเพลง จงประกาศเรื่องนี้ จงประกาศไปถึงสุดแดนแผ่น สุดแดน แผ่นดินโลก เจ้าจอก อ่าขอโทษเจ้าจงกล่าวว่าพระเจ้าทรงไถ่ยาโคบผู้รับใช้ของพระองค์ แล้ว สิ่งนี้จริง เมื่อเราบาป พระเยซูให้เราโอกาสกลับใจและไม่ไม่เป็นสกปรกเป็นสะอาดอันรู้สึกคล้ายๆพระเยซูให้เรา ไม่ใช่เป็นเชลยเป็นเป็นคน มี freedom อืม ขอโทษนะพูดได้ยังไง ข้อ สิบเอ็ด และพวกเขาหอกระหาย ไม่ พระองค์ทรง นำพวกเขา ผ่านทะเลทราย พระองค์ทรงทำให้ น้ำ รินไหลจากศิลาเพื่อพวกเขา ไม่สิ่งนี้เป็น เป็นไม่ใช่เป็น ธรรมดา น้ำออกจากศิลาแต่ พระเจ้าให้เราไม่มีกระหายไม่ไม่กระหาย โอเค พระองค์ทรงแยกศิลาด้วยและน้ำ พุ่งออกมา พุ่งออกมาคล้ายๆที่ภาษาอังกฤษเราพูดว่า the water gushed out และทั้งที่พระองค์ทรงกระทำไปทั้งหมดนี้แล้ว และยิ่งกว่านี้ด้วยแน่นอน แน่นอน ยังไม่มีสันติสำหรับคนชั่วร้าย พระเจ้าตรัส โอเค